ครับ โมเดล คลิปที่แล้ว ผมทำไอ้นี่ ผมแช่น้ำ M150 กับกะปิไว้ที่ผมไม่ใส่อย่างหนึ่งก็คือ ผงชูรสนะครับ ก็ไม่ได้ไปซื้อเพราะที่บ้านไม่มีไม่กินผงชูรสเดี๋ยวคราวหน้าก็ไปซื้อมา ส่วนที่เห็นในนี้ผมปักไว้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆเลย นึกว่ามันจะตายตอนแรกปักไว้10 อันเลยแต่ทำไม่เป็นรอบที่แล้ว มันหลอดมาอันนึง มันแตกยอดแหละข้างใน ครับที่เหลือหนาวตายหมด นะครับ ทีนี้ จะลง ชุดไม้ลาวทดลองเลย เพราะว่า ได้ไปดูข้อมูลใหม่ๆจากใน อินเทอร์เน็ตมาใน YouTube เลยมา ลองทำครับ ก็เดี๋ยวจะลงไม้ตัก 6-7 ต้น ปักไม้ลงไปก่อน แยกลงไป ครับ โอเค อันนี้โมเดลรดน้ำแล้วนะครับรดน้ำให้ดินมันจุ่มมาแล้ว ก็ว่า ให้ คอ ถ้าหลางดีเราจะให้หลากมันขึ้นนั้น จมลงไปแล้วก็ ให้อันบนนั้น ใกล้ๆยอดนั้น ให้มี เลื่อยพื้นที่ไปตะคิดครับ ลองแล่ไม่เสียหาย นั่นก็อยู่ว่างอยู่แล้ว ครับ จอดรถมาเป็นเดือนเลย นี่เป็น สิ่งใหม่ในชีวิต นะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีคลิปทำกับข้าวกัน ชีวิตผม บอกแบบไม่อายอายุ40 กว่าปีเลย เพิ่งมาหัดทำกับข้าวนี่แหละยุคโควิดมานี่แหละ เพราะว่า ไม่ได้อยู่กับครอบครัวครอบครัวก็ อยู่กันคนละประเทศนะครับ ก็ไม่ชอบไปซื้อกินเพราะว่าผมไม่ชอบผงชูรส จะซื้อกินเฉพาะจำเป็นจริงๆหรือว่าตอนไปทำงานเท่านั้นถ้าอยู่บ้านนี้จะทำกินเองส่วนใหญ่เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบกินเค็ม แล้วก็ ไม่ชอบอาหารที่ใส่ผงชูรส ครับเลย ส่วนผักเนี่ยหรือว่า อุปกรณ์ทำ เครื่องเคียงต่างๆไม่ว่ากะเพรา โหระพาตะไคร้นะครับก็พยายามหัดปลูก เพื่อที่จะว่า ไม่ต้องไปซื้อเขา เพราะว่าใช้น้อยมาก บางที่ ผมทำกับข้าวมือนึงก็ใช้แค่3-4ยอด นะครับ อันนี้ผมจะลงรวมกัน ครับอันนี้รากมัน ลึก ผมก็ไม่รู้ว่ารอดไม่รอด ใครมีวิธีที่ดีวันนี้สอนผมมั้งนะ นี่ผมปักลงไปแล้ว นี่เป็นขั้นทดลอง ผมก็ไม่ใช้พื้นที่มาก ใช้กระถางเดียวกันไปก่อนนะครับ นี่ผมให้มันเลื่อยยอด ไว้นิดนึง รอบที่แล้วเคยปักไปต้นนึงครับไม่รู้ว่าน้ำมันหมากก็มันพื้นแล้วมันตายเดียวมันหนาวเดียว แต่รอบนี้แล้วตึงนี้เดี๋ยวเอาหยกไปตั้งในตี ลำแดดลำไรว่ารอบที่แล้วนั้นอยู่ที่แดดจัดด้วย ครับ นี่เดี๋ยวให้แล่ครับโหระพาที่ปักไว้ ก้อน ครับ นี่โหระพาแล้วก็ ข้างใต้นี่มีกระเพราต้นหนึ่งกันครับนั่นกระเพรา เขาให้มานะครับในโหระพานี่ ปักจากยอด ที่ซื้อมาแล้วก็เลือนะครับโอเคขอบคุณครับที่รับชมรับไว้เอานี่ต้นไม้ก็มีนะ สับปะรดซี่ผมก็เพาะไว้ประมาณ30-40ต้นถ้าใครสนใจทักมาได้นะครับ ผมขายครับเริ่มต้นที่ต้นละ30 บาทครับขอบคุณครับที่รับชมคลิป